อ่าตอนนี้เป็นขากลับแล้วนะคะ ตอนนี้เราบรรทุกมันที่เต็มคันรถนะคะ สภาพพื้นที่ก็เหมือนตอนที่มาค่ะ ให้ดูกันเต็มๆผลงานของเรานะคะ ก็มาโชว์ที่วัฒนานครก็ผล ที่ได้รับนะคะ คือเกินความคาดหมายไว้เลยสำหรับ เที่ยวนี้นะคะ ก็ น้ำหนักเดี๋ยวเราจะไปดูว่าบรรทุกได้ที่เท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือช่วงล่างของเราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะคะ ถ้าไม่เต็มร้อยจริงก็คือไม่สามารถที่จะผ่านบททดสอบในตัวนี้ไปได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่เรามา ทดสอบกันก็คือเป็นพื้นที่ที่เราใช้งานจริงนะคะ สภาพ ทั้งทรายแล้วก็ ดินโคลนนะคะ ทุกสภาพอากาศตอนนี้ก็คือเรา แน่นอนจริงๆสำหรับระบบช่วงล่างของเรานะคะสำหรับลูกค้าที่ตอนนี้ที่กำลังหารถอีแต๋นดีๆไว้ใช้งานนะคะ ก็อยากให้อีแต๋น หกล้อ สองเพลานะคะ ตัวนี้ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ลูกค้า อยากใช้เป็นตัวช่วยในการ ขนพืชไร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ้อยมันหรือข้าวนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์ได้ดีอย่างยิ่งนะคะ
ขนาดรถเปียบยังไปยากเลยกว่า สายสายรถเปียบสาย สาย โอ้โหมันกลัวใส่ โอ้โหตมมันจี้ขึ้นได้เนี่ย
โอ้โห ขี้โคลนนะคะ เป็นโคลนทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ จากสภาพเท่าที่ดูกันนะคะ
อ่าขึ้นได้
แต่รถของเรานะคะอีแต๋นหกล้อดั้มโฟร์วิล ขับเคลื่อนสองเพลาตัวนี้ไปได้นะคะ ดูจากสภาพ พื้นที่นะคะ
เอียงเอียงก็ไม่เป็นไรเอาเอา
โอ้โห ความหวาดเสียวมีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเมื่อกี้รถนะคะ เกิดการเอียงนะคะ เอียงนิดนึงเพราะว่าด้วยสภาพพื้นที่นะคะ ในตอนนี้ แต่ก็สามารถที่จะผ่านไปได้เหมือนเดิมนะคะ ขอเน้นย้ำว่ารถของเรานะคะ แข็งแรงจริง แล้วก็ลุยในงานอ่าได้จริงนะคะ โอ้โห ตอนนี้
โอ้ขับเคลื่อนสี่ล้อขึ้นได้ โอ้โห
ตอนนี้ใช้ระบบคลิปล็อกเลยนะคะ ขับเคลื่อนทั้งสี่ล้อแล้วก็น่าจะมีการใช้สโลว์ช่วยอีกแรงนึงนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ โอ้โห
โอ้โห ดูดูท้ายไงสายเลย
ไม่ได้โม้เลยนะคะ ไม่ได้โม้เลยในนี้คือการใช้งานจริง ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นสำหรับคนที่ สนใจนะคะ อยากให้มาชมนะคะ มาชมขั้นตอนการผลิตที่ร้านนะคะ จะได้รู้ว่า อะไรในทุกชิ้นนะคะ ที่เรา ใช้จัดหนักจัดเต็มจริงๆ
คัดสรรอย่าง